เฟิร์นมารีวิว ให้ลุงวินมอเตอร์ไซค์มาส่ง ที่งานครบรอบ100ปีเสกักค่ะ เห็นถุงแดงๆแบบนี้ ก็เลยมาตามหาค่ะ นี่เลย ศุภชัยทอดมันปลากราย จะบอกว่าแอบไปดูสูตรมาแล้วนะคะ ร้านนี้ใช้ปลากรายแท้100%ผสมกับเครื่องแกงนครศรีธรรมราช ปรุงรสให้มีเอกลักษณ์ แอบกระซิบมานะคะ ว่าไม่ใส่ผงชูรสและสารกันบูด น้ำมันที่ใช้ก็เป็นน้ำมันใหม่ค่ะ แถมทอดมันตัวนี้ยังลูกโตลูกใหญ่มากๆ กินคู่กับแตงกวาแช่เย็น แตงกวาหยิบได้ไม่อั้นเลยนะคะ เทียบทอดมันกับฝ่ามือ บอกได้เลยค่ะ ว่าโตมาก ราดน้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดของทางร้าน อยากทานทอดมันศุภชัยลูกโตๆแบบนี้ แวะมางาน100ปีเสกักได้เลยนะคะ